คุณผู้ชมครับถ้าเราพูดถึงกองสลาก plus นะครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ยินแล้วก็คุ้นหูชื่อนี้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในแวดวงสำหรับใครที่ชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าล็อตเตอรี่ผ่านช่องทางออนไลน์กองสลาก
ค่ะ
plus ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่มีการจำหน่ายหรือว่าขายล็อตเตอรี่ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นเดียวกันอย่างเช่นสามารถที่จะซื้อได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน
อืม ค่ะ อา
ของทางกองสลาก plus นั่นเองนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราก็จะมักเห็นข่าวในด้านบวกเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็คือคนที่ซื้อนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลจากช่องทางของกองสลาก
<chuckles> ค่ะ
plus
อืม
แล้วก็ถูกรางวัลโดยเฉพาะรางวัลที่1นะครับก็ถูกหลักล้านแล้วก็บางคนเนี่ยถูกหลักหลายสิบล้าน
ค่ะ โอ้โฮ เออ
นี่นะครับก็ได้ยินข่าวก็เขาเรียกว่าแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ถูกรางวัลไปแต่ว่าทีนี้นะครับมาฟังอีกด้านหนึ่งนะฮะเป็นด้านที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชมก็คือล่าสุดคุณน็อตซึ่งเป็น
ใช่ อืม ค่ะ
CEO หรือว่าผู้บริหารของกองสลาก plus
ค่ะ
พร้อมกับทนายความบอกว่าจะนำหลักฐานเข้าแจ้งความกับทางกองปราบปรามนะครับหลังจากถูกแอบอ้างนำชื่อและก็ภาพไปขายหวยทิพย์นั่นเองครับ เรื่องนี้นายพันธ์ธวัช นาควิสุทธิ์หรือว่าน็อตซึ่งเป็น CEO ของกองสลาก plus นะครับพร้อมด้วยนายสุภชัยทิพย์สิทธนายจะนำหลักฐานเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคเพื่อกล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดซึ่งมี2คดีดังต่อไปนี้ครับ คดีแรกเป็นการหลอกขายล็อตเตอรี่ทิพย์ให้กับพี่น้องประชาชนภายใต้เว็บไซต์ที่ใช้ชื่อว่านะฮะดีโชติช่วงแล้วก็มีการขายสลากในราคา 80 บาทโดยไม่มีการคิดค่าบริการใดๆนอกจากนี้ยังเชิญชวน downline ก็คือคนที่อยู่ล่างลงไปนี่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ซึ่งก็จะมี upline มี downline นะครับคล้ายๆแชร์ลูกโซ่
อืม
นะครับโดยมีการเชิญชวน downline บอกว่าจะให้ส่วนแบ่ง 8 บาทซึ่งราคาต้นทุนจะอยู่ที่ 72 บาทก็คือมีการขาย 80 นี่นะครับซึ่งตนก็ได้มีการตรวจสอบพบว่ามันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้เลยเพราะว่าราคา
ค่ะ
72 บาทเนี่ยเป็นราคากลางที่มาจากกองสลากนอกจากนี้ก็ยังพบว่าสลากบางส่วนที่มีการขายในแพลตฟอร์มดังกล่าวมีตัวเลขซ้ำกับสลากที่ทางกองสลาก plus มีทั้งหมด 3 เล่มหรือ 300 ใบมูลค่าประมาณ 20,000 กว่าบาทครับ นอกจากนี้สลากบางส่วนยังมีการปลอมตัวเลขแต่ว่าใช้ลายน้ำเดิมหรือแม้กระทั่งมีการแอบอ้างว่าได้รับการรับรองจากทางสคบ.ระบบมีลักษณะการขายตรงหรือแบบแชร์ลูกโซ่อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ถือว่าเป็นคดีแรกนะครับคุณผู้ชมส่วนคดีที่2เป็นกลุ่มมิจฉาชีพมีการปลอมแปลงเพจของสลาก plus บนแพลตฟอร์ม Facebook มีการหลอกขายลอตเตอรี่ให้กับพี่น้องประชาชน โดยจากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับบัญชีที่มีการโอนเป็นบัญชีม้ากว่า 50 บัญชีเลยทีเดียว
ค่ะ
มูลค่าความเสียหายกว่า 10 ล้านบาท นอกจากนี้ก็ยังมีการแอบอ้างตนเองไปหลอกประชาชนให้ร่วมลงทุนล็อตเตอรี่ซึ่งก็มีผู้เสียหายหลงเชื่อไป
อืม
2 ราย
ค่ะ
รายแรกเสียหาย 2 ล้านบาท ส่วนรายที่ 2 นะครับเสียหายไปกว่า 1,600,000 บาท ซึ่งการกระทำในลักษณะนี้นะครับมีมานานแล้วตนก็ได้มีการแจ้งความไว้ที่สน.ทองหล่อ หลังจากนั้นได้มีการรายงานไปยังเพจดังกล่าวนะครับที่มีการแอบอ้างจนถูก Facebook เนี่ยแบนหรือว่าปิดไปนะมีการแบนมีการบล็อกกันไปด้วยนะฮะคุณผู้ชมทั้งนี้คุณน็อตนะครับแล้วก็ทางทนายความอยากที่จะเตือนพี่น้องประชาชนว่าหากมีการซื้อล็อตเตอรี่ให้สังเกตง่ายๆว่านะครับมีผู้ติดตามกองสลากพลัสนะครับคือของแท้เนี่ยจะมีผู้
อ๋อ ค่ะ
follow เนี่ยประมาณนะครับ 440,000 นะฮะอันนี้เป็นยอดผู้ติดตามนะครับก็ให้สังเกตอันนี้ในเบื้องต้นได้ถ้าน้อยกว่านี้ไม่ใช่เพจหลักของกองสลากพลัสอย่างแน่นอน
อืม ค่ะ ค่ะ อา
คือพูดง่ายๆก็คือน่าจะเป็นเพจปลอมนี่นะครับให้สามารถสังเกตในส่วนของยอดผู้ติดตามหรือว่า
อ๋อ
follower กันได้นอกจากนี้เวลาโอนเงินชำระค่าสลากก็ต้องสังเกตชื่อผู้รับโอนต้องเป็นในนามของบริษัทเท่านั้นไม่ใช่ในนามของบุคคลอย่างแน่นอนครับ
อืม
อย่างไรก็ตามสำหรับผู้เสียหายท่านใดที่ได้มีการซื้อสลากและก็ได้รับความเสียหายหรือว่าเป็นเหยื่อนี่นะครับจากการถูกแอบอ้างของสลากพลัสที่เป็นของปลอมตนก็จะมีการตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนผู้เสียหายสามารถมอบอำนาจให้กับทนายความของบริษัทเพื่อที่จะดำเนินการกับผู้กระทำความผิดต่อไปนั่นเองครับ
ค่ะ
คดีแรกเนี่ยผมจะมาในฐานะนายกสมาคมผู้ค้าล็อตเตอรี่ออนไลน์นะฮะจะมาแจ้งความ เจ้าหน้าที่เรื่องเว็บไซต์ขายลอตเตอรี่ออนไลน์ชื่อเว็บไซต์ดีโชติช่วงนะฮะ มีการขายจำหน่ายลอตเตอรี่ราคา 80 บาทไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นนอกจากนั้นแล้วยังมีการทำเขาเรียก downline MLM ให้ส่วนแบ่งตัวแทนใบละ 8 บาท ซึ่งในความเป็นจริงแทบเป็นไปได้ไม่ได้เลยเพราะว่า 80 ลบ 8 บาทเหลือ 72 บาทและยังต้องแบ่งกันเป็นทอดๆอีกผมก็เลยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็พบว่า สลาก ทั้ง 3 เล่มนี้ 300 กว่าใบ ซ้ำกับของผมหมดเลยนั่นหมายความว่า 1 เขาขายหวยทิพย์นะครับ 2 ลอตเตอรี่ชุดนี้ทั้งปึกนะฮะ เป็นการทำหวยปลอม ซึ่งน่าจะโดน อีกหนึ่งคดีเพราะว่าลายน้ำเหมือนกันหมดเปลี่ยนแต่ตัวเลขอันนี้ก็น่า จะอีกเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องที่ 3 ก็น่าจะเป็นพรบขายตรงนะครับเพราะว่าการมีการขายเป็น downline มีขาย แล้วก็ยังมีการแอบอ้างว่า ดีโชติช่วงเนี่ยได้รับการ รับรองจากสคบซึ่งก็น่าจะเป็นการโฆษณาเกินจริงเยอะครับน่าจะเป็นเยอะแล้วตอนนี้มีคนหลงเชื่อแล้วเข้าไปเป็นเครือข่ายแล้วก็ ขายช่วยเขาขายลอตเตอรี่ ทิปเนี่ยเยอะมากครับ ผมเห็นมานานแล้วครับแต่เรายังไม่เจอหวยที่ซ้ำกับเราเราก็ดูอยู่เรื่อยๆนะฮะมีเดือนนี้แหละงวดนี้แหละที่ ดังขึ้นมาในโลกออนไลน์เพราะเริ่มมีตัวแทนเยอะครับหนึ่งครับแชร์ลูกโซ่แน่นอนเพราะว่ามีเราเข้าไปดูระบบหลังบ้านเขาแล้วเนี่ย มีการเขียนโปรแกรมมีการทำแบบ downline เลยครับสำนักงานสลากใช่ไหมครับ เขาไม่ได้มามีหน้าที่มาดูแลตรงนี้ครับ เขาเป็นผู้เสียหายเหมือนกันแต่ ถ้าตามจริงๆผมเข้าใจว่าเขามีหน้าที่แค่ผลิต และจำหน่ายลอตเตอรี่นะครับผู้เสียหายก็มีเราครับมีเราแล้วก็น่าจะมีเพิ่มเติมอีกเยอะนะฮะเพิ่มเติมอีกเยอะเลยครับ3เล่มครับประมาณ300ใบครับงวดปัจจุบันครับมูลค่าประมาณเท่าไหร่ก็คือใบละ80 บาทนะครับ300ใบก็20,000 กว่าบาท มันไม่เยอะครับแต่ว่า มันคือการขายหวยทิพย์ถ้าสมมุติว่าลูกค้าที่ซื้อไปแล้วถูกรางวัลที่1แล้วเขาไม่จ่ายขึ้นมามูลค่าความเสียหายมันจะเยอะตรงนั้นนะฮะแล้วก็คดีเหล่านี้เป็นคดีฉ้อโกงประชาชน เป็นคดีที่ ติดนานแล้วติดไม่ลด เขาเรียกคดีหมื่นปีอะฮะไม่ลดสักวันหนึ่งผมก็ไม่รู้ทำไมเขากล้าทำ นานแล้วครับผมเห็นมาหลายเดือนแล้ว ครับ ทุกงวดครับทุกงวดแต่ว่าไม่ดังเพิ่งจะมาดังแล้วก็เพิ่งจะมาเจอตรงกับเว็บเรางวดนี้ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับน่าจะเพราะจำนวนลอตเตอรี่มากขึ้นก็เลยหลุดมาหาเราครับไม่มีนะฮะเท่าที่ดูเนี่ยจะเป็นคนธรรมดาทั่วไป ที่เข้ามาสงสัยเข้ามาถามผมว่าคุณน็อตอันนี้มันเชื่อได้เหรอมันขาย80 บาทมันเป็นไปได้ยังไง ครับใช่ครับใช่ครับก็ร้องสอบสวนกลาง ก็น่าจะเป็นปคบนะฮะที่ เนี่ยฮะจุดสังเกตของลอตเตอรี่ปลอมนะฮะ อันนี้ของเราใช่ไหม
ใช่ครับต้นฉบับ
ต้นฉบับ มันก็จะมีลายน้ำต่างๆนานาเนี่ยฮะ มีอันหนึ่งอันแรกคือ มีลอตเตอรี่ที่ผมแต่ไม่มีที่เขาอันนี้หวยทิพย์แล้วการปลอมเนี่ยปลอมเฉพาะตัวเลข ต่างๆแต่ว่าลายน้ำทุกอย่างเหมือนกันทุกใบซึ่งเป็นไปไม่ได้เพราะลอตเตอรี่เนี่ยเท่าที่ผมคุยกับผู้อำนวยการสำนักพิมพ์กองสลากเนี่ยเขาสามารถพิมพ์ให้ไม่ซ้ำกันเลยได้150 ล้านใบก็น่าจะเป็น ฉ้อโกงประชาชนครับแล้วก็หวยทิพย์นี่มันเข้าอะไร
ก็มีปลอมแปลงเอกสาร
ปลอมแปลงเอกสารนำเข้าข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับ มันมีหลายส่วนครับ <coughs> อย่างที่ผมเข้าใจอันแรกก็คือเขาไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วเขาสแกนเสร็จเอาตัวจริงมาขายแล้วผมไปซื้อตัวจริงมา อันนั้นคือกรณีแรกกรณีที่สองคือปลอมทั้งใบเลย เป็นลายน้ำเดียวกันแล้วก็เปลี่ยนแต่ตัวเลข ครับมีทั้งสองอย่างครับเท่าที่เจอนะเท่าที่เจอครับแล้วก็อีกกรณีหนึ่งจะเป็นกรณี มีมิจฉาชีพนะฮะเยอะมากปลอมเป็นเว็บกองสลากพลัส แล้วก็ไปหลอกจำหน่าย ลอตเตอรี่ให้ประชาชนทั่วไปคือขายแล้วไม่ได้เงิน ไอ้ขายแล้วไม่ได้ลอตเตอรี่ ถ้าถูกก็ดีไปถ้าไม่ถูกก็ทิ้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งปลอมเป็นตัวผม แล้วก็ไปคุยหลอกลงทุน